สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น BTS กับการซื้อ Big Lot หุ้นในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ สอง บริษัทนะครับ นั่นก็คือหุ้น YGG กับหุ้น au จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการที่หุ้น BTS นะครับ มีการซื้อ Big Lot ในช่วงปลายปีแบบนี้กับหุ้นในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ อย่างหุ้น YGG นะครับ หรือว่าบริษัท อิกดาซิลกรุ๊ป จำกัดมหาชน แล้วก็หุ้น au นะครับ หรือว่าบริษัท After You จำกัดมหาชน ซึ่งในช่วงปีนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าหุ้น BTS ก็มีการไปไล่ซื้อบริษัทต่างๆอยู่เหมือนกันนะคือที่เราเห็นก็จะเป็นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่างหุ้นโนเบิลอะไรอย่างนี้นะ เขาก็มีการไปซื้อ Big Lot มานะครับ พอมาปลายปีแบบนี้เขาก็มาไล่ซื้อหุ้นในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ อย่างหุ้น YGG แล้วก็หุ้น au นะครับ อ่ะ ก็เป็นที่น่าสนใจนะสำหรับหุ้น BTS นะครับ เขาเริ่มมีการกระจายไปลงทุนในบริษัทต่างๆนะครับ ไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ ที่นอกเหนือจากธุรกิจหลักของเขาอะนะครับสำหรับหุ้น YGG นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องงานออกแบบ สร้างสรรค์ตัดแต่งภาพเคลื่อนไหว และก็เทคนิคพิเศษที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยของเรานะครับ เข้าใจว่า YGG เนี่ยก็น่าจะมาช่วยในเรื่องของงานโฆษณานะครับ ของบริษัทลูกของหุ้น BTS อย่าง วี จี ไอ เราก็จะได้เห็นลูกเล่นใหม่ๆของสื่อโฆษณาทั้งใน BTS แล้วก็ในอาคารต่างๆเนาะของหุ้น วี จี ไอ นะครับ เบื้องต้นนะครับ เข้าใจว่า YGG ก็เริ่มมีการร่วมงานกับทาง BTS บ้างแล้ว ซึ่งต่อไปเราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับ หลังจากที่หุ้น BTS ได้เข้าไปถือหุ้น YGG นะ ซึ่งเข้าใจว่าเข้าไปถือเป็นอันดับสามของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ด้วยนะครับ ในหุ้น YGG ก็คือถือหุ้น YGG อยู่ที่สัดส่วน หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น YGG นะครับ โดยที่หุ้น BTS นะครับ ก็ซื้อหุ้น YGG อยู่ที่ต้นทุน สิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสาม ของหุ้น YGG เราก็จะพบว่ารายได้รวมในไตรมาส สาม นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบสองจุดแปดหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ ยี่สิบจุดสองศูนย์ ล้านบาท และเมื่อเราคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็ตกหุ้นละ สิบเอ็ด สตางค์ ซึ่งกำไรสุทธินะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาถึง สี่ร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วส่วน year on year นะครับ กำไรสุทธิก็ยังลดลงมาอยู่ ซึ่งก็ลดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนนะครับ เราก็จะพบว่าในราย เก้า เดือนของปี หกสาม นะ รายได้รวมของหุ้น YGG นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบสี่จุดหกสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ สามสิบหกจุดแปดสอง ล้านบาท และเมื่อคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็ตกหุ้นละ ยี่สิบ สตางค์ ในภาพรวมนะครับ ก็ถือว่ากำไรสุทธิในราย เก้า เดือนของปี หกสาม นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี หกสอง ประมาณ สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหุ้น ygg อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้หรือว่าผลประกอบการในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองดูในเรื่องของทิศทางธุรกิจของ หุ้น ygg นะครับ ก็ถือว่าทิศทางธุรกิจของเขาก็ยังก็ยังดูดีอยู่นะครับ เพราะว่าคิดว่าในปีนี้เทรนด์ธุรกิจของเขาก็น่าจะไปได้สวยนะ ผมก็เลยมองว่าในอนาคตนะครับ รายได้ของตัวบริษัทของเขาก็น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็น่าจะมีการเติบโตขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวธุรกิจของเขาก็น่าจะส่งเสริมในส่วนของธุรกิจของหุ้น bts ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่หุ้น bts เข้ามาซื้อหุ้น ygg ในครั้งนี้ ก็น่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับหุ้น bts ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะสำหรับราคาณปัจจุบันของหุ้น ygg นะครับ ก็คือ สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น ygg นะครับ เราก็จะพบว่าวอลลุ่มซื้อขายของหุ้น ygg ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นหุ้นในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ นะ การซื้อขายมันจะค่อนข้างต่ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น ygg ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ก่อนหน้านั้นนะครับ ราคาของหุ้น ygg ก็มีการ ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรก่อนที่จะมีการย่ำอยู่กับที่นะครับ เป็นการไซด์เวย์ ซึ่งก็ถือว่าไซด์เวย์นานอยู่พอสมควร ก็ทำให้ฐานของหุ้น ygg มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยเชื่อว่าราคาของหุ้น ygg เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวไปได้อีกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหุ้น au นะครับ ที่หุ้น bts ก็มีการทำ Big Lot ซื้อหุ้น au จำนวน หกสิบหก ล้านหุ้นนะครับ รวมเป็นเงินมูลค่า หกร้อยหกสิบ ล้านบาท ที่ราคาเฉลี่ยประมาณ สิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้สัดส่วนในการถือครองหุ้นของหุ้น bts ที่ถือหุ้น au นั้นอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณ สำหรับหุ้น au นะครับ หรือว่าบริษัท After You จำกัดมหาชนเนี่ย ที่ผ่านมาในช่วงไตรมาส สอง ปี หกสาม เราก็จะเห็นว่าบริษัทเขาก็ขาดทุนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้ห้างร้านต่างๆต้องปิดกิจการนะครับ หมายถึงว่าต้องปิดชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็เลยมีผลกระทบต่อหุ้น After You ด้วยนะครับ เพราะว่า เขามีเขามีร้านค้าที่อยู่ในห้างค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นร้านขนมนะ มันก็เลยกระทบตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้ตัวบริษัทนั้นต้องเผชิญกับการขาดทุนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ พอมาอยู่ในช่วงไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของเขาก็กลับมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ ล้านบาท โดยที่พลิกกลับมามีกำไรนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่ในภาพรวมนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ year on year นะ กำไรสุทธิของหุ้น After You นะครับ หรือว่า au เนี่ย ก็ลดลงมาจากเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการฟื้นตัวขึ้นมาของหุ้น After You ด้วยนะครับ แล้วก็มันมาเจอวิกฤตอีกแล้วครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ยังดีนะที่เขาไม่ต้องปิดห้างร้านอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าปิดเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับ After You ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในขณะที่งบผลประกอบการในราย เก้า เดือนของหุ้น After You นะครับ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของหุ้น After You ในราย เก้า เดือนนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท และเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็จะได้กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ห้า สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นนะครับ กำไรสุทธิในราย เก้า เดือนของหุ้น au ในปี หกสาม นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี หกสอง ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ โดยภาพรวมนะครับ หุ้น au อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญเท่าไหร่กับหุ้น bts นะครับ ไม่เหมือนกับหุ้น ygg นะ ที่เขามีในเรื่องของธุรกิจที่มันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะครับ ที่มันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สามารถส่งเสริมกันได้นะ แต่นี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น au นะ เราก็จะพบว่าแนวโน้มทิศทางราคาในกราฟเทคนิคของหุ้น au นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่พอสมควร ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น au นั้น ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ ซึ่งตอนนี้นะครับ หุ้น au ก็อยู่ในขาขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นการเลือกขึ้นไปด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ แนวต้านสำคัญของหุ้น au ก็ยังอยู่ตรงบริเวณ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ ถึง สิบสอง บาทนี่แหละ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญ ณ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น au อยู่ที่ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ สิบสอง บาทได้นะครับ จะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันก็จะหมายความว่าราคาของหุ้น au ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวไปได้มากกว่านี้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มราคามันก็ค่อนข้างที่จะไปทางขาขึ้นซะมากกว่าแล้วนะครับ ผมเลยมองว่าราคาก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้มากกว่านี้ โดยภาพรวมนะครับทั้งสองบริษัทนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ygg หรือว่า au นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับ แล้วก็ทิศทางราคาด้วยแหละ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทั้งคู่เลยนะ ถึงแม้ว่างบการเงินจะออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าผมคิดว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในอนาคตนะครับ ทั้งคู่เลยนะ อ่ะ ใครชอบหุ้นตัวไหนก็ลองมาพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับ โอเค วันนี้อาจจะมีข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ครบถ้วนนะ ด้วยความที่ก็พยายามฟิกให้มันอยู่ในเวลาที่มันไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับ อ่ะ ใครที่มีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่มีโรคภัยต่างๆนะครับ แล้วก็ขอให้ปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปเฮงๆรวยๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ